เจ้าสบายดี อันนี้ก็คือก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของทางเข้าบ้านเนาะ เป็นซอยเข้ามาก็สิประมาณไกลเติบพี่น้องแล้วก็มีห้องการบ้าน มีห้องการบ้านมาทางนี้ก็สิเป็นอีกอัน ซอยหนึ่งทางออกไปทางทิศตะเวนออก อันนี้ก็คือเป็นเรือนของน้องสาวน้องสาวลูกของน้าสาวเนาะ เพราะว่าอ้ายเอื้อยน้องกันก็แม่นได้อยู่ร่วมกันเนาะในตระกูลเราก็แม่นเป็นเป็นอีก เป็นอีกส่วนหนึ่งของมีแต่ญาติญาติอยู่นี่ลูกน้าลูก น้าสาวแล้วก็ลูก น้องนุ่งเรา นี่ก็ถือว่าสวยงามของ ธรรมชาติ แล้วก็สิพาพี่น้องเดินเบิ่งเดินชมตามบริเวณเนาะ ขอบขอบบ้าน อันนี้ก็ถือว่า เป็น ที่มีความสุขเนาะพี่น้องของธรรมชาติอยู่ตามบ้านนอกขอกขมีเนาะอันนี้ก็เป็นบ้านนอกบ้าน ชานเมืองเนาะพี่น้องก็ห่างจากนครไกรสรออกมาก็สิประมาณอยู่สิบสองกิโลเนาะ มาฮอดบ้านของพวกเราอันนี้ก็เป็นเรือนของน้าสาวน้องของแม่ ผู้ติดกับแม่เลยเนาะอันนี้ก็เป็นลูกสาวของเพิ่นแล้วก็ ลูกของเพิ่นก็สิมีอยู่สองสามหลัง คือเบื้องนั้นเนาะแล้วก็ ลูกสามสี่คนก็อยู่ เรือนไผเรือนมันคือว่า ก้าวไปทางนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของเอื้อยน้องของวรรณลีแล้วก็ลูกความแม่กัน อันนี้ก็เป็นเรือนหลังน้อยที่ว่าเป็นเรือนเก่าเรือนเดิมแต่พ่อแต่แม่เนาะเหลือไว้ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องก็ตกมาเป็นสวนของวรรณลีเอง อันนี้ก็เป็นบ่อนเก็บไว้ ไม้ตอกไว้ เฮ็ดเรือนแปลงซานว่าซั่นซะ <coughs> อันนี้ก็เป็นเรือนเก่าเรือนเดิมเรือน แต่พ่อแต่แม่เหลือไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องส่วนหลังใหญ่ก็ได้ม้าง ม้างลงไปเฮ็ดไปซ่อมไปแปลงใหม่ คือตัวนั้นก็เป็นบ้านของวรรณลีเอง เป็นบ้านเป็นเรือนของวรรณลีเองเนาะ ได้เฮ็ดได้สร้างได้อันนี้ไว้ แล้วก็ข้างบ่นี้ก็คือเป็นน้องสาวเรือนของน้องสาวหล้า น้องสาวหล้าก็สิประมาณนี้เนาะบริเวณ รอบๆก็สิพาพี่น้องเดินเบิ่งเดินชมนำกันเนาะพี่น้องว่าสิเป็นตาอยู่ตาเซาส่ำใดเนาะแล้วก็รวมใส่กับธรรมชาติก็ถือว่าสวยงาม มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าโอกาสดีท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งพี่น้อง โล่งแสงแดดก็อ่อนๆ ในระยะสองมื้อเนาะได้มีแดดออกแต่มาทำอิฐน่ะฝนตกพี่น้องเอ้ย ความสวยงาม วรรณลีก็มาทำความสะอาดบ้านแล้วก็ซักผ้าซักแพรไว้เนาะพี่น้องก็ได้อยู่สามมื้อยังบ่แล้ว แต่ก็เอาขึ้นมาซักให้พ่อให้อันนี้แหน่คอมันน่ะ ตัวนั้นก็สิเป็นต้นดอกไม้ ดอกจูมบัวบาน งามงามเนาะ ก่อนเราสิออกจากบ้านไปก็ยังบ่ได้สูงส่ำนี้พี่น้อง มาบัดนี้น่ะสูงใหญ่แล้วก็ดอกหลายดอกดก ก็อีกหนึ่งเนาะเป็นว่าประดับไว้เฮ็ดบูชงบูชา ในมุมตัวนี้ก็เป็นเล้าข้าว แต่เก่าก็มีเล้ามีเหี้ยไว้เนาะ แต่พ่อแต่แม่แต่ปัจจุบันนี้ส่วนหลายก็สิบ่ บ่ใช้เล้าแล้ว สิเอาไว้อยู่ตามเรือนตามชานใส่กระสอบ แต่ว่าวรรณลีก็ได้มีเล้าปะไว้เวลาเราเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็เอาขึ้นไปไว้อยู่เล้า น้อยน้อยตัวนี้ก็คือเป็นฟาร์มเห็ด สิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งฟาร์มเห็ด อื้อ ฟาร์มเห็ดเนาะ หลานสาวได้ปลูก ได้ปลูกไว้ตอนนี้มันก็ได้ถือว่าเป็นเวลาหลาย หลายวันแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังพอได้เก็บยังพอได้นี่อยู่ อันนี้ก็เป็นเห็ดนางนวลเห็ดนางฟ้าของหลาน แต่กี้ก็บ่ว่าแหล้วเนาะ เก็บแล้วก็ปลูกได้อยู่มื้อหนึ่งประมาณอยู่ซาวกว่ากิโล ยี่สิบกว่ากิโลพี่น้อง ปลูกไว้ก็พอได้แกะในชีวิตครอบครัวเนาะ รายได้ก็ตอนปลูกใหม่ก็มื้อหนึ่งประมาณสามสี่แสน สามสี่แสนกีบเนาะพี่น้อง เห็ดนางฟ้า เสียดายมาบ่ทันตอนเขาเฮ็ดใหม่ปลูกใหม่ อันนี้จักหน่อยซุเพิ่นก็รื้อรื้อแล้วก็เฮ็ดใหม่ ดอกงาม ดอกดำ ดอกเห็ดดอกดำในนี่กินก็แซ่บแซ่บ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะพี่น้อง การสร้างหารายได้ให้ครอบครัวเพื่อให้มีรายได้ ได้หยิบได้แย้มเข้าในหม้อแกงแลงงายว่าซั้นซะของเราอยู่บ้านนอกบ้านนากะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็มีการผลิตเฮ็ดไร่เฮ็ดนาต่างต่าง อันนี้ก็คือเป็นอาชีพเสริมให้มีรายได้รายเก็บในแต่ละวันว่าซั้นซะของลูกหลาน ฟาร์มเพิ่นก็ อั่น ก็เป็นฟาร์มน้อยเนาะพี่น้อง ก็มีอยู่สอง สองล็อก ล็อกละสองแถวก็เป็นอยู่สี่แถว เพื่อให้ได้ <coughs> เก็บได้กินได้ขายว่าซั้นซะ แล้วก็สิพาพี่น้องไปเดินชมเบิ่งตามรอบรอบทิวทัศน์ธรรมชาติ แถบ แถบข้างบ้านข้างเรือนเนาะ อื้อ นี่คือความสวยงามความอุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติบ้านนาแล้วก็บ้าน นอกชานเมืองเนาะพี่น้องก็ถือว่าบ่แม่นเขตนอกชนบทปานใดก็อยู่ขอบเขตชานเมืองว่าซั่นซะแต่ในตัวเมืองนครไกรสรแขวงสะหวันนะเขตออกมาก็สิประมาณสิบสองกิโลเลยเนาะพี่น้องอันนี้ก็วรรณลีได้มารีวิวภาพให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมว่าเป็นตาอยู่ตาเซาแล้วก็ความสวยงามอุดมสมบูรณ์ของบ้านว่าอยู่กับธรรมชาติว่าซั่นซะตัวนั้นก็คือเรือนน้องสาวของวรรณลีผู้ผู้ติดกับวรรณลีเองตัวนี้ก็น้องสาวหลามาทางนี้ก็เป็นต้นยมต้นหมากลำไยก็เป็นต้นของวรรณลีเองนะพี่น้องครอบครัวเรือนชานก็สิประมาณนี้มาฮอดแล้วก็อู้ยพี่น้องเอ้ยมีความสุขเราได้มาฮอดบ้านฮอดเรือนมาฮอดบ้านเกิดเราก็ดีเนาะก็ถือว่าอบอุ่นทุนใจหลายอันนี้ก็คือหลานชายสบายดีกอบ
สบายดี
เฮ็ดหยังเดตอนนี้
นั่งนอนหลิ้นอยู่เปล
ว่าหล่อได้ไอ้กอบนี่ก็ดีพี่น้องหลานชายเว้ากับ เอฟ ซี ได้บ่
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้
บ่ได้เว้าบ่เป็น <laughs> ยิ้มเว้าบ่เป็นก็ยิ้มให้ เอฟ ซี อ่ะ <laughs> หลานชายเนาะเพิ่นได้มาหลิ้นกับหลานชายหมู่เพิ่นก็ยังทันได้ตื่นนอนแล้วกอบตอนนี้นะ
ประมาณเก้าโมง
น่ะยังทันได้ตื่นก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมต้นม่วงต้นมี่ต้นลำไยต้นมะยมพี่น้องต้นมะยมก็กำลังเป็นหมากดกหวานได้มะยมต้นนี่นะคันมันอันนี้นะหวานแซ่บหมากลำไยนี่ก็ปลูกไว้สิฮอดสิบกว่าปีแล้วยังบ่ทันได้เป็นหมากพี่น้องด้านนี้ก็เป็นสวนหญ้าสวนหญ้าของน้าสาวเนาะเพิ่นได้มาหว่านหว่านหญ้าหว่านนี่ไว้ให้แบะให้งัวก็งามงามในอ่อนๆส่ำสิแซ่บเนาะกินก็เธอสิพีไว้ด้านนั้นก็มีอยู่หน่อไม้กอสังไพรของอีกญาติญาติข้างบ้านเนาะเพิ่นก็ได้ปลูกต้นไม้สังไพรไว้อันนี้ก็คือธรรมชาติเนาะพี่น้องเขตบ้านบ้านของวรรณลีก็สิประมาณนี้เฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้กว่าเฮ็ดดาดฟ้าทางเทิงมันน่ะมีน้ำฝนตกมาท่อมันบ่ไหลแต่ว่ามันซึมออกมาจะจนดำจนอันนี้เบิดเนาะแนวใดก็อย่าเนาะพี่น้องก็ทำใจเซิมซามเราได้ลบลาวตาวขึ้นมาอยู่ก็มาซ่อมแซมใหม่มาเฮ็ดมาแต่งใหม่อันนี้ก็เป็นเรือนเนาะเราไปเราก็ได้ปิดไว้ผากไว้นำน้องนำนุ่งนำเอื้อยน้องถือว่าเบิ่งแยงให้ธรรมชาติบริเวณบ้านนอกเราก็ถือว่าประมาณนี้เป็นตาอยู่ตาเซา